ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล
โซ่รักแสนกล บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่สิบแปด คุมยังไง โสรยาขยับตัวด้วยความเมื่อยขบ สูดกลิ่นโคโลนหอมกรุ่นติดจมูก ก่อนจะกระพริบตาปริบ เมื่อรู้ว่าต้นตอของกลิ่นมันอยู่ใกล้เหลือเกิน เธอลืมตาขึ้นมาปะทะกับอกกำยำ ภายใต้เสื้อยืดแขนยาว สีขาว ของคนที่ตัวเองกอดอยู่ เขายังไม่ขยับเขยื้อน ชิบ มากอดเขาอีก บ้าจริง ไอ้โซ่เอ้ย หญิงสาวว่าตัวเองขมุบขมิบ พลางขยับแขน ถึงรู้ว่าแขนของเขากอดทับแขนของเธออีกที แถมแขนใหญ่ๆนั่นก็รัดแน่นเป็นบ้า จะออกยังไงวะ เธอกลอกตาไปมาพลางถามตัวเอง ก่อนจะค่อยๆดึงแขนออกมา แต่ขยับได้เพียงนิดเดียว คนตัวใหญ่ก็รู้สึกตัว คราวนี้เขากอดเธอแน่นกว่าเดิม แล้วพลิกตัวนอนหงาย ทำให้เธอต้องขึ้นไปนอนทับบนตัวเขา ชายหนุ่มหยีตามองคนที่ดิ้นขลุกขลักอยู่ด้านบน ปล่อยก่อน ว่าเสียงอู้อี้ อย่าทำร้ายเช้าวันหยุดของผม นอนก่อน ผมยังพักผ่อนไม่เต็มที่ ว่าแล้วก็พลิกกายไปอีกด้านหนึ่ง ให้เธอได้นอนตะแคงกอดเขาเหมือนเดิม คุณก็นอนไปสิ ฉันจะลุกแล้วเนี่ย ไม่ได้ คุณจะใช้งานผมฟรีๆแล้วทิ้งเหรอ ผมไม่ยอมโดนเอาเปรียบแน่ๆ คุณต้องนอนต่ออีกชั่วโมง ถ้าคุณออกไปตอนนี้ ผมก็หนาวแย่สิ แค่ชั่วโมงเดียวนะ คนตัวเล็กย้ำ จะว่าตัดรำคาญก็น่าจะเป็นการหลอกตัวเองเกินไป ในเมื่อนอนกอดกันมันก็อุ่นดี แต่เธอต้องทำเสียงเข้มไว้ก่อน เพื่อรักษาฟอร์มของตัวเอง อืม แค่ชั่วโมงเดียวจริงๆ แต่ถ้าคุณหลับเพลิน จะมาโทษผมก็ไม่ได้นะ เขาหยิกแก้มใสนั่นเบาๆ ก่อนจะหลับต่อ หลังจากหลับไปราวเกือบชั่วโมง เสียงชีวิตในวันใหม่ของนักเดินทาง ที่กางเต็นท์อยู่รายรอบก็เริ่มดังขึ้น ปลุกคนทั้งคู่ให้ตื่นนอน นอนเต็มอิ่มไหม คนที่ยันกายขึ้นมาจ้องหน้าดวงหน้าหวานกระซิบถาม อืม หญิงสาวที่กำลังปลือตามอง พยักหน้า ก่อนจะยกแขนขึ้นมาเพื่อดูนาฬิกาข้อมือ เมื่อเห็นว่าเกือบเจ็ดโมงเช้าแล้ว จึงรีบลุกขึ้นคว้าอุปกรณ์สำหรับอาบน้ำ ตรงไปยังห้องอาบน้ำที่มีไว้ให้บริการ ซึ่งเมื่อวานเธอเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มก็เดินออกไปพร้อมกัน ทั้งสองใช้เวลาในห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ก็จะออกมาด้วยอาการหนาวสั่นทั้งคู่ ก็บอกแล้วว่าค่อยอาบสายๆก็ได้ ปากสั่นเชียว พัฒนาว่า โอ๊ยจะขาดใจตายแล้ว หนาวมาก ฉันอาบได้สามขันก็ออกมาเลย คนตัวเล็กกอดอก พูดปากสั่นยิกยิกแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสดี ใจเสาะ ผมอาบตั้งห้าขันยังไม่บ่นเลย ไปหาคุณทวัฒน์กันเถอะ ไม่รู้วันนี้จะไปไหนหรือเปล่า แต่ผมว่าที่นี่ก็สวยมากแล้วนะ ถึงไม่ไปไหน แค่เดินเล่นแถวนี้ก็น่าสนุกดี ว่าพลางกวาดตามมองรอบทิศ ซึ่งเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามสุดจะบรรยาย อืม ฉันก็ว่างั้นล่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงกะหล่ำปลีกันไหม ดูไกลๆสวยจัง ฉันอยากไปดูใกล้ๆบ้าง เธอเอ่ยชวนหน้าละรื่น คนตัวใหญ่อมยิ้ม พลางพยักหน้า ได้สิ แต่เอาของไปเก็บที่เต็นท์ก่อนดีกว่า ทั้งสองก้มมองกระเป๋าใส่ของใช้ส่วนตัวสำหรับอาบน้ำใบเล็กในมือ งั้นฉันเอาไปเก็บให้เอง คุณไปหาพี่ทวัฒน์ก่อนเถอะ หญิงสาวดึงกระเป๋าจากมือของเขาแล้วเดินไปด้วยกันก่อนจะแยกไปยังเต็นท์ พัฒนาเดินไปยังกองไฟซึ่งคนในกลุ่มที่มาด้วยกันกำลังล้อมวงพูดคุยกันอยู่ บ้างก็รับประทานอาหาร บ้างก็ดื่มกาแฟ เขาเดินไปชงกาแฟมาสองแก้ว ส่วนอาหารที่ซื้อไว้เขาก็เอามารวมไว้กับของทุกคนตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อเอาไว้รับประทานร่วมกัน จึงถือถ้วยกาแฟเดินไปยังกลุ่มที่นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ อ้าว คุณธนา มาพอดีเลย ปลาทูน่ากระป๋องของคุณกลายเป็นข้าวผัดไปเรียบร้อยแล้ว มาสิมากินกัน ตาครับ ตักข้าวผัดให้คุณธนาหน่อย ทวัฒน์กุลีกุจอสั่งริสาให้ตักข้าวผัด ซึ่งเพิ่งผัดเสร็จจนควันโชยกรุ่น หญิงสาวตักแล้วยื่นให้ ลองดูเลยคุณ แฟนผมทำอาหารอร่อย อยากโชว์ฝีมืออยู่พอดี ทวัฒน์ว่าพลางหัวเราะชอบใจ ขอบคุณครับคุณสา คุณทวัฒน์เขารับจานอาหาร พลางนั่งลงบนเสื่อ แล้วเจ้าโซ่ล่ะ ไปไหน เมื่อกี้เห็นเดินมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ ครับ แต่โซ่เอาของเข้าไปเก็บในเต็นท์ก่อน เดี๋ยวก็คงออกมาครับ ว่าแต่ข้าวผัดทูน่าอร่อยจริงๆครับคุณสา รสชาติเหมือนกินในภัตตาคารเลยครับ พัฒนาเอ่ยชมเมื่อได้ลองชิม จนริสาถึงกับยิ้มแป้น ส่วนทวัฒน์หน้าบานเป็นสองเท่าของคนรัก นี่แหละครับ ผมถึงอยากโชว์ เขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร ไอ้ผมมันพวกชอบกินชอบเที่ยว พอไปกินร้านเขาถึงขั้นต้องขอดูหน้าแม่ครัวกันเลยล่ะครับ เหรอครับ ดูหน้าแล้วยังไงต่อครับ ถึงได้มาเป็นแฟนกัน พัฒนาถามอย่างสนอกสนใจ แหม ดูหน้าก็ปิ๊งสิครับ ทั้งสวยทั้งฝีมือดี ผมก็คิดว่าเขามีแฟนแล้ว แต่ที่ไหนได้ มัวแต่หมกอยู่ก้นครัวไม่เคยออกมาหน้าร้าน เลยไม่มีแฟนกับเขาสักที ก็เสร็จผมละครับ รออะไรอยู่ ไปเฝ้ามันเช้าเที่ยงเย็น พอเขาปิดร้านก็หน้าด้านชวนเขาไปกินข้าวด้วย ชวนบ่อยเข้าเขาคงรำคาญ เลยไปกับผม คราวนี้ล่ะครับ เข้าทาง เลยขอเป็นแฟนซะเลย นี่ก็คบกันมาหลายเดือนแล้ว วางแผนว่าต้นปีหน้าจะแต่งงานสักที ผมกลัวช้ากว่านี้แล้วจะมีลูกไม่ทันใช้ แล้วคุณล่ะวางแผนไว้หรือยังว่าจะมีลูกเมื่อไหร่ พัฒนาฟังเพลินก่อนจะทำท่าเหมือนสำลักข้าวเมื่อโดนถามเรื่องลูก ลูกใครล่ะจะไม่อยากได้ แต่ป่านนี้ยังทำได้มากสุดแค่การหลอกกอดอยู่เลย แล้วจะเอาอะไรมาวางแผนได้ว่าจะมีลูกเมื่อไหร่ เออ ก็รอโซ่เขาพร้อมกว่านี้สักนิดครับ ช่วงนี้เหมือนเขายังสนุกกับการใช้ชีวิตโลดโผนแบบนี้อยู่ ผมเลยไม่อยากเร่งรัด อ้อ อย่างนั้นเหรอ แล้วคุณคุมยังไง ให้โซ่กินยาคุมหรือคุณคุมเอง ส่วนผมน่ะ คุมเองไปก่อน กลัวสาเขากินยาคุมมาก แล้วเดี๋ยวจะมีลูกยาก ทวัฒถาม ราวกับหาคนปรึกษาเรื่องการวางแผนครอบครัว ในขณะที่คนถูกถามทำหน้าไม่ถูก เลยได้แต่อ้อมแอมตอบว่า ผมก็เออ คุม คุมเองครับ ใช่เขาคุมเอง ทว่าไม่ใช่คุมกำเนิด แต่เป็นการคุมกำหนัดต่างหาก อย่างเมื่อคืนนี้ก็คุมแทบแย่ แทบจะขย้ำคนในอ้อมกอดเสียไม่รู้กี่รอบ แต่ต้องควบคุมตัวเองเอาไว้ไม่ให้ไก่ตื่น กว่าจะผ่านมาได้ทำเอาแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน คุยอะไรกันอยู่คะ เสียงใสทักมาแต่ไกล ทั้งหมดหันไปมองพร้อมกัน คุยเรื่องทั่วๆไปน่ะ นี่กาแฟชงไว้ให้แล้ว พัฒนายื่นถ้วยกาแฟให้ ขอบคุณ แล้วคุณดื่มกาแฟด้วยเหรอวันนี้ หญิงสาวทักอย่างแปลกใจ เพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาหลายวัน เธอไม่เคยเห็นเขาดื่มกาแฟเลยสักครั้ง เห็นแต่รับประทานมื้อเช้าแล้วไปทำงาน แม้แต่ไปถึงที่ทำงาน เธอก็ไม่เคยเห็นถ้วยกาแฟวางบนโต๊ะเขาสักที ก็ดื่มเป็นเพื่อนคุณไง ชิมสิรสชาติเป็นไงมั่ง หญิงสาวยกมาจิบ อืม อร่อย เหมือนที่ฉันชงเองเลย ชายหนุ่มยิ้มนิดๆ พลางคิดว่าจะพลาดได้ยังไง ในเมื่อเขาเคยเห็นเธอชงกาแฟมาแล้วครั้งหนึ่ง และพี่ชายใหญ่ของโซ่ไปไหนเสียล่ะคะ ป่านนี้แล้วยังไม่มา โสรยาหันไปถามทวัชขณะที่อีกคนรู้สึกเคืองหูกับคำว่าพี่ชายใหญ่ของโซ่เสียเหลือเกิน นินทาอะไรพี่สาวน้อย ชลันทรเข้ามาทางด้านหลัง มือใหญ่ของเขาโยกศีรษะเล็กนั่นอย่างเคยชิน เพราะรู้จักกันมาหลายปี เลยเล่นหัวกันอย่างไม่ถือสา ก่อนจะเดินไปยังโต๊ะวางน้ำชากาแฟโดยไม่รอคำตอบ โดยที่โสรยามองตาม พร้อมลูบศีรษะจัดทรงผมป้อยๆ คุณโซ่จะทานข้าวต้มหรือข้าวผัดดีคะ ริสาเอ่ยถาม หญิงสาวหันกลับมา กินข้าวแต่เช้าเลยเหรอคะ โซ่ขอกาแฟดีกว่าค่ะ พัฒนาหันไปมองภรรยาก่อนจะว่า ข้าวผัดอร่อยนะ ดื่มกาแฟเสร็จก็กินข้าวเช้าสักหน่อยก็แล้วกัน นะ เดี๋ยวออกไปเดินเล่นจะได้มีแรง อยากไปดูแปลงกะหล่ำปลีไม่ใช่หรือไง ชายหนุ่มคะยั้นคะยอ เขาอยากให้เธอใช้ชีวิตแบบเดียวกับคนในครอบครัวของเขา คือรับประทานมื้อเช้าร่วมกันทุกวัน หากเข้าไปอยู่บ้านเขาในอนาคตจะได้ไม่ต้องปรับตัวมากนัก อืม ก็ได้ งั้นเอาข้าวผัดค่ะ น้องลิสา เธอยอมทำตามเหตุผลของเขา แต่ที่จริงแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเธอก็เริ่มรับประทานมื้อเช้าแทบทุกวัน ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ด้วยกัน จึงเริ่มจะชินแล้วเหมือนกัน โสรยาวางถ้วยกาแฟลงแล้วรับน้ำจากทวัชมาดื่ม ก่อนจะเริ่มจัดการกับข้าวผัดหน้าตาน่ารับประทานตรงหน้า อร่อยจริงๆด้วยสิ น้องลิสา ทำยังไงสอนพี่บ้างสิ ป๋านี่ไม่เบาเลยนะ มิน่าล่ะช่วงนี้ติดน้องลิสาแก เพราะทำกับข้าวอร่อยนี่เอง อย่าว่าแต่ป๋าเลย ถ้าพี่เป็นผู้ชายพี่ก็จีบน้องลิสาจริงๆเลยนะเนี่ย พี่ชอบคนทำกับข้าวอร่อย ว่าแล้วก็เคี้ยวข้าวตุยๆ ไม่ได้คิดสักนิดว่าตัวเองนั้นก็เป็นผู้หญิง แต่ทำกับข้าวไม่เป็นสักอย่าง ยังคิดว่าถ้าเป็นผู้ชายจะจีบผู้หญิงที่ทำกับข้าวเก่งซะอีก แล้วเราล่ะ มีสามีแล้วทำกับข้าวกับปลาเป็นบ้างหรือเปล่า อย่าบอกนะ ว่าให้สามีทำให้กินน่ะ ทวัชว่า ก็แง่ละป๋า ยังทำไม่เป็นเหมือนเดิมแหละ ต่อไปแบบเขินๆ แถมยิ้มยิงฟันทำหน้าทะเลนใส่ ในเมื่อทำไม่เป็นจริงๆ จะให้ทำอย่างไรได้ สู้ยอมรับเสียดีกว่า ทวัชหันไปมองทางพัฒนา ไอ้โซ่น่ะ มันเหมือนน้องสาวผม ยังไงก็ฝากคุณเตือนเตือนมันหน่อยแล้วกัน เรื่องอาหารการกินเนี่ย ถ้าทำกินเองได้ก็ทำกินเองไปเถอะ สมัยมาอยู่กับกลุ่มผมใหม่ๆ หลวมตัวให้มันทำกับข้าวให้กิน บอกตรงๆ เปลืองมาก ยังไงครับ เขาทำเยอะหรือครับ พัฒนาถามอย่างสนอกสนใจ ไอ้เยอะนะไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ทำแล้วกินไม่ได้ เททิ้งทั้งหม้อนี่สิครับ เปลืองจริงๆ ทุกคนหัวเราะกันครืน โดยเฉพาะไอ้เต้นั่นนะวิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน ว่าพลางมองไปยังชายหนุ่มวัยรุ่นหน้าใสทำผมทรงเกาหลีที่เดินเข้ามา ทุกคนหันไปมอง มองผมกันหมดเลย มีอะไรกับผมหรือเปล่าป๋า เต้เดินตรงเข้ามาถามทวัชพร้อมกับทำหน้าเหลือหลา เปล่า ข้าชมว่าเองอะหล่อสุดในกลุ่มแล้ว ผมทรงนี้ผีแม่ไม้เข้าฝันให้ไปทำมาหรือไง เต้เอามือจับผมสีแดงแป๊ดของตัวเอง เฮ้ยป๋า พูดอะไรอย่างนั้น ตั้งแต่ทำผมทรงนี้มา แม่รักผมมากบอกเลย ว่าแล้วก็เสยผมทำท่าเหมือนนายแบบ เรียกรอยยิ้มให้คนฟังขึ้นมาทันที แม่เรียกไปด่าทั้งวันละสิ เมื่อไหร่เอ็งจะทำผมเผ้าให้เหมือนคนธรรมดาบ้างวะ เจอหน้าแต่ละทีหืมไม่เคยซ้ำทรงเดิม แหมป๋า ก็ผมมันคนธรรมดาที่ไหนล่ะ เป็นคนทรงเจ้าหรือไงมึง บ้าแล้วป๋า สักวันหนึ่งผมจะเป็นนักร้องให้ป๋าดู เออเออ เสียงยังกระเป็ด แล้วมึงจะแดกอะไร ข้าวต้มหรือข้าวผัด ผมไม่แดกได้ไหมป๋า เปลี่ยนเป็นรับประทานก็แล้วกัน ไอ้กระแดะ อย่างมึงใช้คำว่ายัดหายังเรียกว่าสุภาพเลย อ้าว แล้วจะรับประทานหาอะไรล่ะ ข้าวต้มหรือข้าวผัด ข้าวต้มแล้วกันป๋า ขอเยอะๆนะครับ พี่สาที่น่ารักของผม ว่าเสียงอ่อนแล้วส่งยิ้มหวานใจให้แม่ครัวคนสวย มึงอย่าทะลึ่งกับแฟนกูไอ้เต้ ได้ข้าวแล้วก็ใส่หัวไปกินห่างๆเลยป่ะ โอ้ยหวงหวง ผมไม่กล้าแตะหรอกครับ คนนี้นะเอาขึ้นหิ้งบูชาเลย ขอบคุณครับป๋าสำหรับอาหารมื้อนี้ ผมไปละ เต้คว้าชามข้าวต้มจากลิสาแล้วก้าวพรวดๆไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆที่กินอยู่ ทวัชหันไปทางพัฒนาอีกครั้ง อย่าถือสาพวกเรานะครับ พอดีพูดกับพวกมันแบบนี้มาจนชินแล้ว ไม่มีอะไรหรอก พวกมันชอบให้ด่าถึงจะกินข้าวอร่อย คุณคงไม่เคยชิน อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่าสนุกดี รู้สึกว่าบางทีพูดแบบนี้ก็ฟังดูจริงใจกว่าคำพูดสุภาพสุภาพอีกนะครับ พัฒนาว่ายิ้มยิ้ม ดีที่คุณเข้าใจนะครับ ตอนแรกผมก็เกรงๆว่าคุณจะถือสาคำพูดแบบแรงๆของพวกผม ไม่เลยครับ ทุกคนตามสบายเถอะครับ ผมมาทีหลังยังเกรงใจว่าจะเป็นภาระทุกคนอยู่เลย เพราะไม่คุ้นเคยกับการเที่ยวแบบนี้สักเท่าไหร่ พัฒนาว่า งั้นต่อไปก็มากับพวกผมบ่อยๆสิครับ เจ้าโซ่มันจะได้มีคนช่วยขับรถ เจ้านี่มันชอบซิ่งแบบไร้สติ มีคนช่วยขับจะดีกว่า ผมจะพยายามไม่ปล่อยให้เธอมาคนเดียวครับ ว่าแต่วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันอีกหรือเปล่าครับ วันนี้พี่ว่าจะให้ทุกคนหยุดพักที่เต็นท์กันก่อน ให้เที่ยวอยู่ที่ภูทับเบิกนี่ละ แต่ถ้าใครอยากจะขับรถไปตระเวนที่ไหนก็แล้วแต่จะถนัด ส่วนพี่กับสาก็คงไม่ไปไหนหรอก แถวนี้มีที่เดินเล่นเยอะแยะไป ครับ ผมก็ว่าจะไปเดินดูแปลงกะหล่ำปลีซะหน่อย โซ่เขาอยากไปครับ ดีเลย งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันดีไหม สาอยากไปไหม ทวัฒน์หันไปถามคนรัก ค่ะ สาก็อยากไป ลิสายิ้มรับคำ งั้นเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเสร็จ เราก็ออกไปเดินเล่นดูโน่นดูนี่แถวๆนี้ก็แล้วกัน ตอนบ่ายๆค่อยกลับมาทำหมูกระทะกินกัน ทวัฒน์เสนอ ดีเลยทวัฒน์เดี๋ยวฉันจะไปเช่าชุดหมูกระทะไว้รอ ชลันทรเดินถือถ้วยกาแฟโชยกลุ่นมานั่งอีกฝั่งหนึ่งของโสรยา โอเคเลย แล้วนายไม่ไปเดินเล่นกับพวกเราเหรอใหญ่ ทวัฒน์ถาม ก็ไปจัดการเรื่องหมูกระทะไว้รอก่อน เสร็จแล้วค่อยเดินตามไป แค่ไปดูแปลงกะหล่ำปลีตรงโน้นใช่ไหม ชลันทรชี้ไปยังแปลงกะหล่ำปลีที่อยู่ไม่ไกลนัก ทุกคนพยักหน้ารับ หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกับมื้อเช้ากันเรียบร้อยทุกคน ทวัฒน์ก็เกณฑ์เด็กหนุ่มวัยรุ่นสี่ห้าคนซึ่งมาด้วยกันให้มาช่วยกันเก็บล้าง ซึ่งทุกคนก็ทำด้วยความสนุกสนาน โดยที่โสรยากับลิสาช่วยกันจัดเก็บของที่ล้างแล้วให้เข้าที่ ส่วนบรรดาชายหนุ่มรุ่นใหญ่สามคนก็ช่วยกันเก็บเสื่อและข้าวของต่างๆให้เป็นระเบียบ ก่อนที่จะเริ่มต้นทำภารกิจอื่นๆของตัวเองในวันนี้ต่อไป ซึ่งหลังจากพูดคุยกันแล้ว ทุกคนตกลงกันว่าจะไปชมแปลงกะหล่ำปลีของชาวบ้านที่ปลูกไว้เป็นแถวยาวสุดหูสุดตา สร้างความสวยงามให้กับทิวทัศน์ที่นี่เป็นอย่างมาก ส่วนชลันทรกับชัดชัย ซึ่งเพิ่งตื่น เพราะเมื่อคืนนี้มัวแต่นั่งตัดต่อวิดีโอจนเพลิน ก็กินข้าวต้มอย่างรีบๆ ก่อนจะออกไปเดินเล่นบริเวณร้านค้าจำนวนมากที่ตั้งอยู่บนภูทับเบิก เพื่อไปหาเช่าอุปกรณ์สำหรับทำหมูกระทะกินกันตอนบ่าย พัฒนาอมยิ้มเมื่อเห็นภรรยาตื่นเต้นกับแปลงกะหล่ำปลีขนาดใหญ่ที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวยาวเหยียด ซึ่งอยู่ท่ามกลางไอหมอกสีขาวจางๆที่ลอยอ้อยอิง เขามองท่าทางกระโดดโลดเต้นด้วยความสนุกสนานของเธออย่างเอ็นดู เธอมีความสุขเหมือนกับเด็กๆ ต่างจากตอนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเอาจริงเอาจัง ที่บริษัทราวกับเป็นคนละคน ซึ่งเขาก็ชอบที่เธอเป็นแบบนี้ คุณคุณถ่ายรูปให้ฉันหน่อย เสียงหญิงสาวตะโกนมาทำให้อาการเคลิบเคลิ้มจากการแอบมองภรรยาตัวเองสะดุดลง เขายกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วเล็งไปยังร่างบางในชุดเสื้อสเวตเตอร์ตัวหนาสีชมพู นุ่งกางเกงยีนสีเข้มสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวตรงหน้า จับภาพของเธอไว้หลายภาพ ทั้งภาพระยะไกล และภาพซูมระยะใกล้ จนกระทั่งคนเป็นช่างภาพพอใจ ถึงบอกให้เธอเปลี่ยนอิริยาบถและฉากใหม่ๆ ถ่ายไปถ่ายมาจนทั่วแปลงกะหล่ำปลี เหนื่อยหรือยัง เขาถามพร้อมกับเดินเข้ามาหา ไม่เหนื่อยหรอก แต่พักก่อนก็ได้ ว่าแล้วก็เดินไปยังรั้วกั้นเขตสีขาวความสูงระดับเอว แล้วนั่งลงบนท่อนไม้เล็กๆ ในขณะที่พันธนายืนพิงรั้ว แล้วเลื่อนดูรูปถ่ายจากกล้องถ่ายรูป ดูไปดูมาก็เผลอหัวเราะ คุณหัวเราะอะไร หญิงสาวลุกพรวดขึ้นไปดู ก็รูปนี่ไง คุณเหมือนพวกสิงอมควันเลยรู้ไหม ไหนไหน เธอรีบชะเง้อคอมองด้วย ก็ฉันกำลังพูดนี่ อากาศหนาวควันเลยออกจากปาก ตอนคุณพูดก็มีควันออกจากปากเหมือนกัน เธอว่าพลางยิ้มแป้น ไหนไหน ไม่เห็นมี นั่นไงมีอีกแล้ว ควันออกจากปากคุณเหมือนกัน หญิงสาวหัวเราะคิกคัก พัฒนาเห็นชลันทรเดินใกล้เข้ามา ในขณะที่หญิงสาวไม่รู้ตัว เขาจึงนึกอะไรขึ้นมาได้ ไหนไม่เห็นมีเลย ว่าพลางพ่นลมออกจากปากกลายเป็นไอสีขาวออกมา หญิงสาวรีบชี้ นั่นไงนั่นไง ชายหนุ่มอมยิ้มแวบหนึ่งก็จะฉกมือเรียวนั่นมาจุ๊บเบาๆ ให้คนที่เดินเข้ามาใกล้ได้เห็นชัดๆ ว่าเขากับเธอสวีทกันอยู่ หมอนั่นจะได้เลิกยุ่งกับภรรยาเขาเสียที อุ้ย ขอโทษทีครับ ผมไม่เห็นว่าสวีทกันอยู่ ชลันทรทำท่าประดักประเดิดที่เข้ามาขัดจังหวะ ไม่เป็นไรครับ ผมกับโซ่ก็สวีทกันแบบนี้จนเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะครับ ใช่ไหมที่รัก ตอบชลันทรเสร็จก็หันมาถาม ส่วนมือก็เลื่อนมากระชับเอวหญิงสาวให้เข้าไปชิดยิ่งขึ้น เออค่ะ แล้ว แล้วพี่ใหญ่มีอะไรกับโซ่หรือเปล่าคะ หญิงสาวตอบตะกุกตะกัก เพราะมือเย็นเฉียบของเธอ ตอนนี้ร้อนวูบวาบขึ้นมาทันที เมื่อได้รับจุมพิตเบาๆนั่น และคำว่าที่รักนั่นอีก ที่ทำให้แก้มของเธอร้อนเผาขึ้นมาทันที จนไม่รู้แล้วว่าแก้มแดงๆของตนนั้นเกิดจากความเย็นของอากาศ หรือจากเลือดที่สูบฉีดด้วยความขัดเขินกันแน่ ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่เดินมาแล้วยังหากลุ่มเราไม่เจอ ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมด เห็นพี่ธนากับโซ่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เลยเข้ามาถามดูแค่นั้นเอง ชลันทรตอบพลางดูคนทั้งสองที่ตอนนี้พันธนายังไม่ปล่อยมือจากการโอบกอดภรรยา เขายิ้มนิดๆกับภาพที่เห็นก็จะหันไปอีกฝั่งหนึ่งอ้อ นั่นไงกลุ่มพี่ธวัฒน์อยู่ตรงนั้นเอง พี่ไปก่อนนะโซ่เหน่งๆอยู่ตรงโน้น ชลันทรตอบโสรยาก็จะหันไปเรียกชัดชัยที่เดินตามมา เมื่อชัดชัยมาถึงพร้อมกับกล้องวิดีโอในมือ เขาก็ถ่ายรูปโสรยากับพัฒนา ทั้งคู่โบกมือให้กล้องอย่างร่าเริง ชัดชัยเดินไปยังกลุ่มของทวัฒน์ซึ่งทุกคนรวมตัวกันอยู่ที่นั่น เพื่อที่จะเก็บภาพการท่องเที่ยวของคนในกลุ่มสำหรับโพสต์ขึ้นอินเทอร์เน็ตอย่างเคย ในขณะโสรยาที่ยังยืนทื่ออยู่กับที่ก็เริ่มทำท่าประดักประเดิด เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเอาอย่างไรกับเธอกันแน่ เธอเริ่มหวั่นไหวกับเกย์หนุ่มหน้าหล่อคนนี้มากขึ้นทุกที ไหนเขาจะทำราวกับว่าเป็นผู้ชายแท้ๆอีก ชายหนุ่มชำเลืองมองคนแก้มแดงอย่างนึกขำ เขารู้ว่าเธอกำลังสับสนกับการกระทำของเขา ก็ไม่แปลกอะไรที่คนมั่นใจในตัวเองสูงอย่างเธอจะสับสน เมื่อสิ่งที่ตัวเองมั่นใจว่าการคาดเดาในคราวแรกของตนนั้นแม่นยำ แต่เมื่อมันเริ่มไม่เป็นอย่างที่คิดเสียแล้ว เธอก็ย่อมสับสนเป็นธรรมดา แต่เขาจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อไม่เคยบอกสักคำว่าเป็นเกย์ มีแต่เจ้าหล่อนเองเท่านั้นที่คิดเองเออเอง เขาก็แค่ทำตัวตามสบาย และอย่าทำอะไรให้ผิดไปจากสัญญาที่ว่ากันไว้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อคิดถึงสัญญาเขาก็เริ่มลืมเสียแล้วสิว่า มีอะไรบ้าง แล้วคิดว่าคงไม่ต้องใช้มันเป็นแน่ โดยเฉพาะข้อที่ว่าจะหย่าให้ภายในหนึ่งปี ถ้าเธอไม่พอใจที่ใช้ชีวิตกับเขาต่อไป เพราะมั่นใจว่าจะค่อยๆทำให้เธอพอใจได้แน่ จะไปดูที่อื่นต่อไหม พัฒนาเอ่ยถามเสียงนุ่มนวลสีหน้าแจ่มใส เออ ปั๊บไปค่ะ สมองของเธอเริ่มอื้ออึงมากขึ้นทุกที เมื่อเห็นดวงตาระยิบระยับนั่น จนตัดสินใจอะไรไม่ถูก ปล่อยให้เขาพาเธอไปอย่างที่ใจต้องการ งั้นเราไปนั่งทางโน้นดีกว่า วิวสวยดี เขาว่าพลางชี้ไปยังเนินสูง ซึ่งมีพื้นหญ้าเรียบๆกับโขดหินก้อนเล็ก ส่วนอีกมือหนึ่งก็จูงมือคนตัวเล็กให้เดินตาม โสรยาก็มองมืออุ่นๆที่เกาะกุมมือของเธอเอาไว้ ทำให้หญิงสาวตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะดึงออกมาดีหรือไม่ แต่เขาไม่สนใจอาการเกร็งมือของเธอ ได้แต่กระชับมือบางนั้นให้แน่นขึ้น และดึงไปยังเป้าหมายที่ชี้บอกเมื่อครู่นี้ เพราะเขาเชื่อว่าสัมผัสที่มีต่อกันนั้น จะสร้างความผูกพันให้กับเธอเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยได้เอง พัฒนาชวนคุยโน่นคุยนี่จนเพลิดเพลิน ระหว่างนั้นก็ดูทีมของทวัฒน์ที่กำลังถ่ายวิดีโอในแปลงกะหล่ำปลีอยู่ไกลๆไปพลาง เขาเห็นชลันทรมองมายังเขากับโสรยาบ่อยๆ แต่ในเมื่อทางฝ่ายโน้นไม่ได้เรียกร้องให้เธอกับเขาไปเข้ากลุ่มด้วย จึงปล่อยเลยตามเลย เพราะการได้นั่งเล่นกับเธอในบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนัก เรื่องอะไรจะปล่อยให้หลุดมือไปได้ง่ายๆ หนาวเหรอ เขาเห็นโสรยาเปลี่ยนอิริยาบถมานั่งห่อตัวกอดเข่า ไม่เท่าไหร่ เธอว่าอย่างนั้น แต่มือบางกระชับเข่าแน่น แต่ก็คงไม่น้อยใช่ไหม เอนมาพิงผมนี่ เขารั้งภรรยาให้นั่งชิด แล้วโอบไหล่ของเธอไว้ แม้หญิงสาวจะดูเกรงๆในช่วงแรก แต่สุดท้ายก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม คุณเป็นเกย์แบบไหน อยู่ๆเธอก็ถามขึ้น เรียกรอยยิ้มขบขันจากเขาได้อีกครั้ง แต่เป็นเพราะเธอพิงไหล่อยู่จึงไม่เห็นอาการนั้น แล้วคุณว่าเกย์มีกี่แบบล่ะ ลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย ก็ ก็ฉันเคยได้ยินเขาเรียกเกย์คิงกับเกย์ควีน ถ้าเกย์คิงก็เออจะมีอะไรกับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แต่ถ้าเกย์ควีนเขาจะทำหน้าที่ก็เออเหมือนผู้หญิงเท่านั้นหรือเปล่า คนที่พิงไหล่ให้เขาโอบอยู่อธิบายตะกุกตะกักอย่างไม่ค่อยมั่นใจนัก งั้นเหรอ เขาเอ่ยสั้นๆ พร้อมอมยิ้ม แต่ไม่พูดอะไรต่อ แล้ว แล้วคุณเป็น เออเป็นแบบไหน มีแบบอื่นให้ผมเลือกอีกไหม เขาเอ่ยขำๆ ฉันก็รู้แค่นี้ งั้นคุณคงต้องหาคำตอบว่าผมเข้าข่ายแบบไหน เขาก็มองภรรยาแล้วยิ้มในตาพราว แกล้งยั่วให้สับสนหนักขึ้นไปอีก เพราะไหนจะกล่าวหาว่าเขาเป็นเกย์ ไหนจะด่าจนเขาตกใจและอับอายมาตั้งหลายปี ได้เวลาเอาคืนเจ้าจอมซ่าคนนี้สักที คิดแล้วเขาก็หลุดขำออกมา คุณหัวเราะอะไร คนที่หัวเราะหึ่ๆอยู่ในลำคอหยุดกึก ความคิดที่จะเอาคืนกระเจิงหายไป พอจะก้มมองคนที่ยังทำหน้าสงสัย ผมหัวเราะข้อมูลของคุณ เมื่อก่อนคุณดูมั่นใจ และทำไมตอนนี้ ถึงดูไม่มั่นใจในข้อมูลตัวเองไปแล้วล่ะ เปล่า ฉันก็ยังมั่นใจอยู่นะ พูดเสียงเข้มขึ้น ให้ดูเหมือนมั่นใจ ถ้ามั่นใจ เราก็เลิกคุยเรื่องนี้ดีกว่า คุณรู้ไหมว่าผมเขินนะ อยู่ๆก็มาซักไซ้กันแบบนี้ เขาว่าความจริงแล้วคำว่าเขินไม่ได้อยู่ในความคิดของเขาแม้แต่น้อย มีแต่คำว่าขำเท่านั้นในเวลานี้ ยิ่งเห็นหน้าตากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นแล้วก็ยิ่งขำ โซ่ พี่ธนา มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับ และแล้วก้างชิ้นโตก็มาขวางคอเขาจนได้ เมื่อชลันทรเดินเข้ามาเรียก เพื่อให้ไปถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน ทั้งสองจึงต้องลุกเดินตามไป หลังจากถ่ายรูปและโสรยาช่วยทำหน้าที่พิธีกรจำเป็น ร่วมกับชลันทรอีกเล็กน้อย จึงเดินกลับไปยังเต็นท์เพื่อรับประทานหมูกระทะ เนื่องจากใช้เวลาเที่ยวเล่นจนผ่านไปถึงบ่ายสามโมงแล้ว พรรณนาเดินไปโอบไหล่ภรรยากลับที่พัก โดยที่เธอไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด การมาเที่ยวในวันหยุดครั้งนี้ จึงถือว่าไม่เลวนัก เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอได้มากกว่าที่คิด แต่พรุ่งนี้ต้องกลับกรุงเทพแล้ว ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะจบบทที่สิบแปดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณกันเช่นเคยนะคะ ที่ยังติดตามรับฟังกันอยู่ บทต่อไปเป็นบทที่สิบเก้านะคะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ชื่อบทว่าระหว่างเรา ซึ่งระหว่างเรานี่จะเป็นยังไงก็มาติดตามกันต่อนะคะ ยังไงทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ที่ติดตามรับฟังกันอยู่ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ